เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนพี่เพียงน้องสายน้องนงบัดสุขุสุขคนนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับวันนี้มื้อนี้นะครับผมในช่วงยามมื้อเช้าสวยๆนะครับผมใกล้สิ10 โมงแล้วนะครับในตอนนี้เนาะนะครับผมแล้วก็สำหรับมื้อนี้นะครับเพื่อนๆเนาะกับฮอดวันที่28แล้วนะครับมื้อนี้วันที่28นะครับผมมกราคม2566นะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเฮาสิมาพ้อกับเพื่อนๆยามมื้อเช้านี่นะครับหนาวนะครับเพื่อนๆเนาะหนาวแล้วก็มีลมแรงนะครับเพื่อนๆเนาะลมแห้งขนาดนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีแดดอยู่ในช่วงยามมื้อเช้านะครับแดดตลอดทั้งวันแหละแต่ว่าหนาวนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมเพราะว่าอากาศเย็นแล้วก็ลมนะครับเนาะนะครับผมแล้วมันนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เฮาสิมาเบิ่งเลขนะครับผมหลักร้อยนะครับเนาะเพราะว่าหลักสิบหลักหน่วยนั่นนะครับเพื่อนๆเฮาจับตัวเด่นให้เพื่อนๆไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนะครับผมในชุดเด่นของเฮานะครับที่เฮาจับให้เพื่อนๆในเลขบนนะครับเนาะ2ตัวบนก็คือชุดนี้นะครับเนาะชุดนี้อันนี้เป็นหลัก10อันนี้เป็นหลักหน่วยอันนี้เป็นหลักร้อยนะครับเนาะ110หน่วยนะครับเนาะหลักหน่วยนี่นะครับเพื่อนๆมีแต่สูตรเดินดีทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆเนาะเฮากระจับเทียบชนเด่นให้เพื่อนๆไปนะครับผมเป็นแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็เฮาจับคู่ไปเฮาจับหลัก10ไปที่4ตัวนะครับ5 7 9 1นะครับเนาะแล้ววานที่นี่นะครับเนาะ ในเลขตัวนี้นะครับผมในเลขหลักหน่วยนี่นะครับเฮาใส่เลขตัวนี้นะครับ4 6 8 2 5นี่นะครับเนาะ4 6 8 2 5เฮาบ่อยากตัดเลขทิมเสียดายนะครับเนาะแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆจับคู่กันแล้วมันจะได้ไปที่20คู่นี่นะครับเนาะนี่คือ20คู่นะครับเนาะ20คู่นะครับเพื่อนๆถ้า20คู่นี่นะครับเฮากระจับโดยแต้มร่วมนะครับแต้มรวม2ตัวบนคือตัวที่มันบ่เคยหลุดเลยก็คือตัวนี้นะครับเนาะเลข6ตัวนี้นะครับมันไม่หลุดนะครับตัวนี้ก็บ่หลุดตัวนี้ก็บ่หลุดเอาลองเบิ่งเสร็จแล้วเจ้าพี่น้องเอ๋ยเจ้าสิว่าแนวไหนนะครับเพื่อนๆเนาะอันนี้ก็เดินดีอันนี้ก็เดินดีนะครับเนาะเดินดีทุกสูตรเลยอันนี้ก็เดินดีถ้ามาบรรจบกันเมื่อไหร่เป็นเรื่องนะครับเพื่อนๆเลขงวดนี้สวยงามนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับในเลขบนตัวนี้นะครับเพื่อนๆเราจับไปตามสูตรเลยไม่ต้องไปคิดมากนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะแล้ววันที่นี่จับไปแล้วได้20คู่นะครับเขาก็ตัดโดยแต้มรวมนะครับจับโดยจับเด่นได้แต้มรวม20คู่นี่ นะครับผมติดในเลขในแต้มนี้นะครับ12คู่นะครับก็คือคู่5 6 5 8 5 5 5นะครับ5 6 5 8 5 5แล้วก็74 76 78นะครับเนาะแล้วก็94 96 92 95 14 12นะครับเพื่อน12คู่นะครับที่มันติดแต้มนะครับเนาะติดแต้มรวมตัวนี้แล้วบานที่เราจับไปที่ตัวเด่นนะครับเนาะตัวเด่นในหลัก10นั้นมันสีเด่นไปที่3ตัวคือ7 9 1นะครับเนาะ7 9 1นี่จะเด่นไปที่หลัก10นะครับหลักหน่วยสีเด่นไปที่4 6 8นะครับเนาะ3ตัวนี้ถ้าจับคู่กันแล้วนะครับผมมันจะได้9คู่นะครับมันจะได้เลข9คู่นะครับ9คู่นี่ครับผมจะได้9คู่แถบนี้แถบนี้แถบนี้แล้วก็ที่ได้9คู่นี่นะครับเนาะแล้ววันที่ได้จับเขาแต้มนะครับตัวที่เด่นหลัก10หลักหน่วยเอามาประกอบกันแล้วที่ได้เด่นไปที่นะครับผม6คู่ก็คือ7 4 6 7 6 7 8แล้วก็9 4 9 6แล้วก็1 4อันนี้คือเป็นเลขเด่นที่สุดนะครับในชุดนี้เนาะเป็นเลขเด่นที่สุดนะครับเพื่อน แล้ววานที่นี่นะครับสำหรับหลักร้อยนะครับเนาะหลักร้อยเขาจับ2สูตรนี่นะครับ2สูตรนี้ก็เดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับเนาะได้ไปที่3 4 5 6นะครับ3 4 5 6คือตัวนี้นะครับเนาะที่เขาจับให้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆบอกว่า6 9 4มันก็เข้าแต้มเก้ามันเข้าแต้มเก้าอีหลีนะครับเข้ามาในวงเนาะนะครับผมมันก็เข้าแต้ม9คือกันนะครับเนาะนี่ตัวนี้นะครับเนาะ นี่นะครับเพื่อนๆว่ามันเข้าแต้มเก้าเด้อนะครับเพราะว่ามันแต้ม6นะ3ตัวบนนะครับ6 8 9นะครับ นี่ครับ6 8 9นี่3ตัวนี่นะครับเนาะที่มันชนเด่นนะครับเนาะในแต้มร่วม3ตัวบนนะครับเพื่อนๆเลี้ยวบานที่นี่สำหรับหลักร้อยตัวนี้นะครับเราจับเทียบชน2สูตรได้ไป3 4 5 6นะครับได้3 4 5 6นี่ครับ3 4 5 6แล้วบานที่นี่เพื่อนๆเฮาสิ ให้เพื่อนๆมาเบิ่งหลักร้อยอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะก็คือตัวนี้นะครับเนาะคือหลักร้อยตัวนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้คือหลักร้อยสูตรใหม่นะครับเพื่อนๆในเลขสูตรนี้นะครับเพื่อนๆเดินมาทั้งหมด15งวดนะครับเนาะเดินมาทั้งหมด15งวดนะครับเลข4ตัวนะครับเนาะหลักร้อย4ตัวนะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมหลักร้อย4ตัวนี่เดินมาทั้งหมด15งวดนะครับ18งวดไหมนะ18งวดนะครับเพื่อนๆแต่ว่านะครับเพื่อนๆเนาะเฮาตัดมาให้เพื่อนๆนี่เพียง10งวดเท่านั้นนะครับเนาะ10งวดมันจังบ่หลายนะครับเฮาเอามา10งวดนะครับเนาะ ในการประมวลผลของเลขในสูตรนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาใส่ตำแหน่งนะครับผมหลักแสนหลักหมื่นหลักร้อยนี่นะครับเนาะหลักแสนหลักหมื่นหลักร้อยบนนี่นะครับแล้วก็หลักร้อยครั้งที่2หลักสิบครั้งที่3 2ครั้งนะครับเนาะนี่นะครับผมเลขตำแหน่งนี่นะครับบวกกันเลยได้เท่าไหร่นะครับเนาะบวก1บวก2บวก2นี่นะครับเพื่อนๆไม่มีค่าคงที่นะครับเนาะบ่มีค่าคงที่บ่ได้บวก1บวก2นะครับเอาเฉพาะตัวนี้นะครับผมบวกกันแล้วก็เดินแต้มไปเลยนะครับเนาะบวก1บวก2บวก2นะครับเพื่อนๆนี่นะครับผมในเลขสูตรนี่เนาะนะครับผมแล้ววานที่นี่นะครับเฮากับเซียวบางเส้นทางการเดินของตัวเลขจักน้อยนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผม มันที่นี่เฮากาที่ประมวลผลนะครับผมไปที่งวดนี้นะครับเนาะ ได้เฮากะสิเอาหลักแสนหลักหมื่นหลักร้อยนะครับเนาะก็คือตัวนี้นะครับหลักแสนเลข4หลักหมื่นเลข3หลักร้อยเลข5นี่นะครับเนาะแล้วก็หลักร้อยครั้งที่2เลข2นะครับผมมาเอามาวางนี่เลยแล้วก็หลักสิบครั้งที่3คือเลข4 2ครั้งนะ4 4เป็น8ได้8นะครับเอา8มานี่นะครับแล้วก็เลขนี่นะครับผมหาตำแหน่งนี่นะบวกกันเลยนะครับเนาะ3บวก4 4บวก3เป็น7 7บวก5เป็น2นะครับผมก็ได้2นะครับเพราะว่า8กับ2กับ8บวกกันได้0ก็สิได้2นะครับได้2ก็ว่าง2เลยนะครับ2บวก1นะครับ2บวก1เป็น3นะครับ3บวก2เป็น5 5บวก2เป็น7ได้4ตัวนะครับได้4ตัวได้2 3 5 7งวดต่อมานะครับผมเลขออกไปที่583นี่นะครับ583เลข5ตัวนี้นะครับเนาะ ไปที่หลักร้อยนะครับเนาะไปที่หลักร้อย นะครับเพื่อนๆแล้วบานที่หนึ่งงวดต่อมาเฮากะประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่0135นะครับ0135เนาะแล้วก็เลข3ตัวนี้นะครับไปที่หลักร้อยนะครับ ออก332เนาะนี่ครับไปที่หลักร้อยเลข3นะครับเนาะ นะครับผมแล้วกางวดต่อมาประมวลผลออกมาแล้วได้6791นะครับ6791เลขออกไปที่703เลข7นะครับเนาะเลข7ตัวนี้ไปที่หลักร้อย นะครับเพื่อนๆเลข7ตัวนี้ไปที่หลักร้อย นะครับผมแล้วก็ งวดต่อมาประมวลผลมาแล้วได้1246นะครับเลขออก669นะครับผมเลข6ตัวนี้ไปหลักร้อยนะครับ เลข6ตัวนี้ไปหลักร้อยนะครับเพราะว่าเขาเสียเอา4ตัวเท่านั้นนะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับประมวลผลออกมาแล้วใน1246เหมือนกันกับงวดที่ผ่านมาเนาะเลขก็ออก106เลข1นะครับเนาะไปหลักร้อยนะครับเนาะ เลข1ตัวนี้ไปหลักร้อยนะครับเพื่อนเนาะ ไปหลักร้อยนะครับแล้วกลางงวดต่อมานะครับเนาะประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่8913นะครับ8913เลขออก106นะครับเลข1ตัวนี้ก็มาอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะ เพราะว่าเลขมันออก106 2งวดนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมแล้วกลางงวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมาเราก็ประมวลผลมาแล้วได้7802 7802เลข7ไปหลักร้อยนะครับเนาะไปหลักร้อย นะครับเพื่อนๆเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับเพื่อนเฮาก็ประมวลผลออกมาแล้วได้ไปที่5680นะครับเลขออก805เลข8นะครับเนาะไปที่หลักร้อยนะครับเพื่อนเนาะไปที่หลักร้อย แล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะเฮากับประมวลผลออกมาแล้วได้ไปตัวเก้ากันนะครับ5680นะครับเลขออก093เลข0นะครับเนาะมาหลักร้อยนะครับ เลข0ตัวนี้มาหลักร้อยนะครับเพื่อนๆ เดินดีโยนะครับในสูตรนี้เลข4ตัวนะครับเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะเราจะประมวลผลไปพร้อมๆกันกับเพื่อนๆเลยนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับผมตำแหน่งที่เฮาเอามาประมวลผลนะครับเพื่อนๆเนาะก็คือนะครับผมหลักแสนนะครับผมหลักแสน หลักหมื่นหลักร้อยนะครับผมในงวดที่ออก093นะครับเฮาเสียวงวดนี้ประมวลผลเนาะ093นะครับ093คือตัวนี้นะครับเนาะ093คือตัวนี้นะครับหลักนะครับผม หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็คือเลข5นะครับเนาะหลักแสนก็คือเลข5นะครับเอาหลักแสนนะครับเนาะหลักแสนคือเลข8นะครับผมหลักแสนคือเลข8นะครับพอว่าง8ก่อนนะครับเนาะหลักแสนคือเลข8นะครับเพื่อน หลักแสนคือเลข8นะครับผม หลักหมื่นนะครับผมหลักหมื่นคือนะครับผมหลักหมื่นก็คือเลข4นะครับเลข4เนาะเราก็จะวางเลข4นะครับเพื่อนเนาะวางเลข4 นะครับผมหลักร้อยนะครับผม หลักร้อยก็คือ เลข0นะครับหลักร้อยคือเลข0นะครับเนาะ นะครับหลักร้อยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่2คือเลข4นะครับคือเลข4เนาะนะครับผมเลข4นะครับ หลัก10ครั้งที่3นะครับเนาะ หลัก10ครั้งที่3ก็คือเลข5นะครับผม5 2เทียนะครับ5 5เป็น0ได้0นะครับเนาะได้0เอาได้0บวกกันเลยนะครับเนาะบวกกันเลยนะครับ8บวก4เป็น2นะครับ2บวก4เป็น6นะครับเนาะนี่ครับ8บวก4เป็น2 2บวก4เป็น6ได้6นะครับ6 6บวก1เป็น8 8บวก2เป็น0เอาบวก2ไหมบวก1ไหม6บวก1นะครับเนาะตัวที่2บวก1นะครับ นะครับผมเนาะ นะครับ6นะครับบวก1เป็น7นะครับ แล้วก็บวก2นะครับ7บวก2เป็น9 9บวก2เป็น1นะครับเนาะนะครับผมจะได้ไปที่ตัวนี้นะครับงวดต่อมานะครับเพื่อนๆเนาะงวดต่อมาเลขออกไปที่นะครับเนาะงวดต่อมาเลขออกไปที่นะครับมันล่มแห้งนะครับเนาะเพื่อนเนาะนะครับเลขออกไปที่196นะครับ196นะครับเนาะออกไปที่196นะครับ196นะครับเพื่อน196บานที่นี่นะครับเลข1ตัวนี้นะครับเนาะ ไปที่หลักร้อยนะครับเนาะไปที่หลักร้อยนะครับเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่ในงวดต่อมานะครับเนาะเราก็จะประมวลผลต่อไปเลยนะครับเนาะประมวลผลต่อไปเลยหลัก แสนนะครับผมหลักแสนก็คือเลข1นะครับเนาะหลักแสนคือเลข1นะครับ196เนาะหลักแสนคือเลข1นะครับวางเลข1เลยนะครับเนาะวางเลข1นะครับ หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นก็คือเลข5นะครับเนาะคือเลข5นะครับเนาะหลักหมื่นคือเลข5นะครับผมแล้วก็หลักร้อยนะครับหลักร้อยคือเลข1นะครับคือเลข1ตัวนี้เนาะนะครับผม คือเลข1นะครับแล้วก็นะครับผมหลักร้อยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่2คือเลข5นะครับคือเลข5ตัวนี้นะครับเนาะเลข5นะครับผมหลัก10ครั้งที่3นะครับ หลัก10ครั้งที่3คือตัวนี้นะครับเนาะคือตัวนี้ นะครับเลข5นะครับเพราะคือเลข5เนาะนะครับผมเพื่อนเนาะคือเลข5นะครับ5 2เทียก็เป็น0 5 5เป็น0นะครับเพื่อนเนาะ5 5เป็น0นะครับเอากับบวกกันเลยนะครับเนาะล่มแห้งนะครับเพื่อนเนาะล่มเป็นหัวเป็นหัวมานะครับเพื่อนเนาะพัดหลังคาเฮี้ยนคนออกก็มีนะครับเพื่อนเพราะว่าลมแห้งนะครับผมแล้วก็หนาวนะครับหนาวแล้วก็ลมแรงนะครับเพื่อนเนาะ นะครับผมแล้วก็บวกกันเลยนะครับ1บวก5เป็น6บวก1เป็น7นะครับ1บวก5เป็น6บวก1เป็น7 7บวก5เป็น2ได้2นะครับ2บวก1เป็น3 3บวก2เป็น5 5บวก2เป็น7ได้2 3 5 7นะครับเพื่อนๆเนาะแล้วก็งวดต่อมานะครับเนาะงวดต่อมาเลขออกไปที่งวดล่าสุดนี่นะครับงวดล่าสุดนี้เลขออกไปที่519นะครับ519เนาะนะครับผม519 นะครับผม519เนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่เลข5ตัวนี้นะครับเนาะ เลข5ตัวนี้กลับมาที่หลักร้อยนะครับเนาะหลักร้อย นะครับผมเพื่อน ไปที่ตัวนี้เลยนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับเนาะสำหรับงวดนี้เราก็จะประมวลผลไปเลยนะครับเนาะนะครับผมหลักแสนนะครับผมหลักแสนก็คือเลข8นะครับเลข8นะครับเหมือนหลักแสนคือเลข8หลักหมื่นหลักหมื่นคือเลข1นะครับเนาะหลักหมื่นคือเลข1นะครับเพื่อนๆหลักร้อย โอ้ยนะครับลมแห้งนะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็คือเลข5นะครับหลักร้อยคือเลข5นะครับคือเลข5ตัวนี้เนาะนะครับผม นะครับพอแล้วก็หลักร้อยครั้งที่2หลักร้อยครั้งที่2ก็คือเลข3เลข3ตัวนี้เนาะ หลัก10ครั้งที่2หลัก10ครั้งที่2คือเลข4นะครับ2ครั้งนะครับเนาะ4 4เป็น8ได้8นะครับเพื่อนๆแล้วก็บวกกันเลยนะครับเนาะ บวกกันเลยนะครับเพื่อนๆบวกกันเลยนะครับ8บวก1เป็น9นะครับเนาะ8บวก1เป็น9 9บวก5เป็น4นะครับผม4บวก1เป็น3 4บวก3 4บวก3เป็น7นะครับเนาะ8บวก1เป็น9 9บวก5เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก8เป็น5ได้5นะครับเนาะ เฮาก็เริ่มบวกหมวแล้ว5บวก1เป็น6 6บวก2เป็น8 8บวก2เป็น0นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆมันสิได้ไปที่ตัวนี้เนาะถ้าได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะถ้าได้ไปที่ตัวนี้ถ้าเฮามาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับโอ้ล่มแห้งขนาดนะครับเนาะถ้าเฮามาเทียบใส่กับตัวที่เฮาจับออกมาแล้วนะครับเพื่อนๆเนาะที่เราจับออกมาแล้วนั้นนะครับเพื่อนๆมันก็สิได้ไปที่ตัวนี้เนาะนี่นะครับ3 4 6 3 4 5 6 3 4 5 6ตัวนี้นะครับ5 6 8 0นะครับ5 6 8 0เดี๋ยวเฮามาเทียบตัวนี้นะครับเนาะ5 6 8 0นะครับเพื่อนๆเนาะ5โอ้หนาวนะครับเนาะ5นะครับผม6 8 0หนาวหนาวหนาวแห้งนะครับเพื่อน บานที่นี่ตัวนี้นะครับเลขตัวนี้นะครับเป็นสูตรใหม่นี่เนาะนะครับผมแล้วมันก็สีนะครับผมชนกันไปที่ตัวใดนะครับมันจะชนกันไปที่เลข5นะครับผมเลข5แล้วมันก็จะชนกันไปที่เลข6นะครับเพื่อนๆชนกันไปที่เลข6เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆมันก็จะได้5กับ6นะครับเด่น5กับ6ตัวนี้ อ๋อ5กับ6นะครับผม มือสั่นนะครับเพื่อนเนาะหนาวแห้งนะครับ5กับ6นะครับบานที่นี่นะครับเนาะ แล้วบานที่นี่ถ้าเอามาเทียบใส่กับตัวนี้นะครับ มันสิเด่นไปที่3กับ3 5กับ6เนี่ยครับชน ไปที่5กับ6 5กับ6นะครับเลข5ตัวนี้นะครับ5 9 4นี่มันก็สิไปที่ตัวนี้นะครับเนาะมันสิไปที่8แต้มนะครับเนาะ นะครับไปที่8แต้มแล้วบานที่นี่ตัวนี้6 9 4เนี่ยมันก็สิไปที่9แต้มนะครับเพื่อนๆไปที่9แต้มนะครับ นะครับผมไปที่9แต้มเนาะ นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมเลขกสิเด่นหลักร้อยไปที่2ตัวนี้ครับ5กับ6นะครับเพื่อนๆ5กับ6นะครับเนาะ นะครับผม แล้ววันที่นี่นะครับเพื่อนๆเพื่อนก็บอกว่าเอาเลขสูตรคู่ขี้ให้นี่ว่าซั่นเลขสูตรคู่ขี้นะครับเพื่อนๆเนาะเลขสูตรคู่ขี้นั่นนะครับผมมันกานะครับผมเลขในสูตรคู่ขี้ของเฮาน่ะ มันเฮาบ่ทันได้ประมวลผลใหม่นะครับเพื่อนเนาะมันก็หลุดได้นะครับผมในงวดที่ผ่านๆมามันก็หลุดนะครับเนาะ นะครับผม แต่ว่าสำหรับในหลักร้อยนี่นะครับเนาะในหลักร้อยนะครับผม เฮาก็สิมาเบิ่งจักหน่อยนะครับในสูตรคู่ขี้เนาะในสูตรคู่ขี้นะครับเพื่อนๆในสูตรคู่ขี้ในหลักร้อยนะครับเพื่อนๆเนาะที่เฮานะครับผมได้ใส่นำเสนอมาเพื่อนๆมาเป็นประจำก็คือในสูตรนี้นะครับเนาะ ในสูตรนี้นะครับเฮานำเสนอมาหลายงวดแล้วนะครับเนาะนี่นะครับมันในช่วงแรกๆมันก็สิเข้านะครับเนาะในช่วงแรกมันได้เข้านะครับผมได้เลขคู่อันใดได้2อันใดได้2อันส้นกัน2สูตรขึ้นไปเฮาก็สิวงนะครับเนาะวงแล้วเฮาสิจับเอาตัวนั้นเป็นคู่คี่นะครับเนาะตัวใดมันมีเลข3สูตรนะครับสูตร1สูตร2สูตร3นะครับเนาะนะครับผมจังงวด ที่ผ่านๆมาเนี่ยมันก็เดินเข้าดีอยู่นะครับเนาะนะครับผมจังแบบนี้นะครับได้เลขคู่จับไปที่เลขคู่นะครับเลข6มานะครับได้เลขคู่จับไปที่เลขคู่เลข0มาได้เลขคี่จับไปที่เลขคี่เลข1มาได้เลขคู่จับไปที่เลขคู่เลข8มาจับไปที่เลขคู่ได้เลขคู่เลข4มางวดนี้ก็ได้เลขคู่นะครับเลข4มางวดนี้ได้เลขคี่เลข5มางวดนี้ก็ได้เลขคี่นะครับเพราะว่า2สูตรเลข5มาอันนี้ก็ได้เลขคี่นะครับเลข5มานะครับอันนี้ได้เลขคี่เกียร์เก็ตมาได้เลขคู่เลข6มาได้เลขคี่เลข1มาได้เลขคี่นะครับเลข1มานะครับงวดนี้นะครับก็ได้เลขคี่นะครับ2สูตรนี่เนาะมันมี2สูตรเลขคี่ก็เลข7มาอันนี้ก็เลขคี่ทั้งหมดนี่รุดนะครับนี่รุดนะครับรุดแล้วก็ นี่นะครับก็เข้ามาอีกนะครับได้เลขคู่เลขคู่มากครับ093งวดล่าสุดนี่นะครับงวด196นี่ก็ลดนะครับเนาะได้เลขคู่เลขคี่มานะครับงวดที่ผ่านมานี่เข่านะครับเนาะเข้าเพราะว่าได้เลขคี่นะครับเนาะได้เลขคี่เลขเก้าก็เลขหานี่นะครับเนาะมันมี2อันอันนี้เลขคู่มีอันเดียวนะครับเนาะเอา2อันเลขหามาสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนเนาะ สำหรับงวดนี้ถ้าเอาเทียบชนกัน3สูตรนี่นะครับมันจะเป็นเลขคี่นะครับมันจะเป็นเลขคี่ก็คือตัวนี้นะครับเนาะ นะครับมันจะเป็นเลขคี่เพราะว่าเลขคี่มี2ตัว นะครับเพื่อนๆมี2ตัวแต่ว่าสูตรที่มันบ่หลุดเลยนะครับสูตรที่มันไม่หลุดเลยคือสูตรที่2เนี่ย สูตรที่2มันไม่หลุดเลยนะครับนี่นะครับเนาะมันไม่หลุดเลยสูตรที่2นี่นะครับ คู่คี่ไม่หลุดเลยนะครับวงสีแดงๆแสดงว่ามันเข่านะครับตัววงสีแดงๆนี้มันเข้านะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะครับสูตรที่2นี่บ่หลุดเลยจนมาฮอดงวดล่าสุดนี่นะครับ มันมาหลุดงวดนี้นะครับหลุดงวดนี้ นะครับหลุดงวด19นี่นะครับหลุดงวด19นะครับนี่ตัวนี้เนาะหลุดงวดหนึ่งแล้วก็งวดล่าสุดให้เขามานะครับผมเนี่ยสูตรที่2เดินดีงวดนี้ได้เลขคี่นะครับแต่ว่ายังได้ก็ดีเลขสูตรนี้มันมา3สูตรนะครับมันมา3สูตรเท่ากับเจ้า3สูตรนะครับเพื่อนๆมันก็จะไปที่ตัวนี้นะครับ2คู่นี้นะครับ594แล้วก็694นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเลข3ตัวบนนะครับเนาะ594 นะครับผม594แล้วก็694นะครับ2ชุดนี้นะครับเนาะ2ชุดนี้เท่านั้นนะครับผมตามหลักร้อยแล้วนะครับเนาะแต่ว่าสำหรับตัวเด่นนะครับคู่เด่นนะครับคู่เด่นไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ6คู่นี่นะครับ74 76 78 94 96 98เอ้ย94 96แล้วก็14นะครับเนาะ6คู่นี้นะครับสำหรับคู่เด่นนะครับคู่เด่นบนนะครับเนาะตัวที่เด่นกว่าหมู่ที่สุดก็คือตัวที่เขาจับมานี่นะครับเนาะตัวที่เราจับมานี่ก็คือ94นี่ตัวที่เด่นกว่าหมู่ที่สุดในเลข2ตัวบนนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้แอดเสียวไว้เพียงส่ำนี้นะครับเพื่อนเนาะกาสีล่าเพื่อนไปเลยนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้ในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราก็จะค่อยมาสรุปเลขล่างนะครับฟันธงโค้งสุดท้ายนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดเสียวไว้เพียงส่ำนี้นะครับลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเนาะสำหรับหลักร้อยของเรานะครับเอาตัวนี้มานะครับเพื่อนๆเนาะเลขสูตรนี้มันเป็นเลข4ตัวนะครับเนาะเป็นเลข4ตัวเดินมา18งวดนะครับเนาะเดินมา18 19งวด20งวดนะครับบ่หลุดนะครับเนาะยังบ่หลุดนี่มันก็มี5 6 5 6 8 0นะครับผมนี่เลข4ตัวนี่นะครับเดินดีนะครับเนาะเดินมาทั้งหมดอันนี้เฮาไม่เพื่อนๆ10งวดนะครับเนาะทั้งหมดมันมีอยู่20งวดนะครับเนาะเฮาตัดออกไปเครื่องหนึงนะครับมันสียาวนะเฮาก็เลยเอามาเครื่องหนึงนะครับเนาะนะครับมันเดินมาโดนแล้วนะครับเพื่อนเนาะเลขตัวนี้เข้าดีนะครับมันเป็นเลขหลักร้อยนะครับเพื่อนเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เอาเสียไปเพียงส่ำนี้ลาเพื่อนๆไปเลยนะครับผมเนาะเอานะครับเพื่อนๆทุกคนอยู่ดีมีแห้งแก้มแดงอองตองคือเก่าเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับเพื่อนเนาะคู่เด่นไปที่คู่นี้นะครับ94เด้อนะครับเนาะ94ไปที่94เลยนะครับเพราะว่า ตัวที่เด่นที่สุดนะครับในตัวนี้นะครับกะเฮาจับเทียบชนมาแล้วนี่ครับหลัก10นี่หลัก10มันชนไปที่เลข9ทั้งหมดเลยนะครับเนาะหลัก10ชนที่เลข9ทั้งหมดนะครับผมแล้วก็หลักหน่วยชนไปที่เลข4ทั้งหมดก็เลยจับไปที่94มีเท่านี้นะครับเนาะมีเท่านี้นะครับ94นะครับผม หรือเพื่อนๆนะครับผมมักหลักร้อยตัวใดก็จับใส่เลยนะครับเนาะหลักร้อยของเราทั้งหมดนี่มันก็มี4ตัวนะครับเนาะ5 6 8 0ตัวนี้เดินดีนะครับเดินดีไม่มีสะดุดนะครับผมชนหากับ6ก็มี5 6 2ตัวนี่แหละนะครับเนาะนี่นะครับ แต่ว่าเด่นที่สุด94นะครับ94ตัวเด่นนะครับเนาะในคู่เด่นบนคู่เดียวนะครับเพื่อนๆเนาะเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพื่อนๆลาเพื่อนๆไปเลยนะครับเพื่อนเนาะเอาเพื่อนๆทุกคนนะครับผมอยู่ดีแม่งแก้มแดงองตองคือเก่าเบิร์ดสุขุสุขคนนะครับผมเนาะลาไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะสวัสดีครับ